สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะมีเกมใหม่มานำเสนออีกแล้วนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันเปิดวันนี้หรือว่าเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะเพราะว่าตอนนี้มันมีอยู่แค่ประมาณ5เซิร์ฟเองนะมันชื่อว่าดาบ มันชื่ออะไรนะ Demon Slayer Endgame นะก็เป็นเกมแนว Idol นะไม่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่า Idol หรือ Idol สักอย่างนั่นแหละประมาณนั้นนะให้รู้ว่ามันเป็นเกมแนวนั้นอะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่เอาจริงอะมันเคยมีอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ว่าผมจำได้ว่าเวอร์ชันนั้นนะภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าเวอร์ชันนี้คืออันเนี้ยมันสวยกว่าเหมือนเป็นเวอร์ชันที่พัฒนามาจากอันนั้นอีกอันนึงเหมือนเอาอันนั้นมาพัฒนาเป็นนี้อีกอันนึงนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแนวเกมจะเป็นแบบไหนนะแต่ว่าตัวละครอาจจะยังไม่เยอะมากนะแล้วก็ เวอร์ชันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันแค่ลด 45% แพ็คเติมเงินนะแล้วก็ยังไม่มีแจกคูปองรายวันนะอาจจะเล่นยากนิดนึงนะแต่ว่าใครที่จะเล่นแบบจริงจังเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มในการเติมเพราะว่าคนอื่นเนี่ยถ้าไม่เติมเนี่ยเป็นแค่สายฟรีเนี่ยมันก็จะสู้เราลำบากนั่นเองนะประมาณนี้อ่ะโอเคก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับผมเราก็ต้องทำการโหลดทางด้านของแอป x7game ก่อนนะก็ใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้เลยนะใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปในทางด้านของตัวแอปพิมพ์ไปทางด้านของ Demon Slayer Endgame นะแล้วก็หาอันที่มันเป็นรูปของสี่แสกนี้นะก็ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีทางด้านของมันจะเป็นเวอร์ชันลด 45% คือในแอปในเว็บที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมันจะไม่มีขึ้นลบ 45% off แต่ว่าของเกมเนี่ยมันจะเป็นลบ 45% off นั่นเองนะซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกนะเพราะปกติแล้ว เกมยายบาทเนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลายเวอร์ชันนะแต่ว่าแนวเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นเวอร์ชันแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่พอสมควรสำหรับเรานี่นะก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับผม หลังกดเข้ามาในเกมนะขั้นตอนแรกก็ต้องทำการสมัครของเกม x7game ก่อนนะก็กดเข้าทางด้านของเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมลนั่นเองนะกดไป1ครั้งเสร็จปุ๊บช่องอีเมลก็ใส่อีเมลหรือ Gmail ของเราเข้าไปนะแล้วกดทางด้านของการรับรหัสนะรหัส6ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลหรือ Gmail ของเราเองนะก็ไปเอารหัส6ตัวนั้นมาใส่ในช่องรหัสเสร็จปุ๊บกดเข้าสู่ระบบติ๊กเงื่อนไขของทางตัวเกมแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับผมโอเคหลังจากรู้วิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะมาเดี๋ยวมาเริ่มจากการเติมก่อนเลยนั่นเองนะนี่เอาไปทางด้านของเรนโกคุเคียวจิโร่นั่นเองนะเอาอันนี้เป็นซานิมิ300กว่าอันนี้เป็นนาคิ ซานิมิ198หยวน นาคิ300กว่าเดี๋ยวเอาแบบธรรมดาก่อนแล้วกันเพราะยังไงเนี่ยถ้าจะเล่นจริงอ่ะมันต้องเติมทุกอันอยู่แล้วถึงจะคุ้มนะนี่อ่ะ ก็จัดไป6หยวน อย่างที่บอกไปว่าเวอร์ชันเนี่ยเป็นเวอร์ชันลด 45% แพ็คเติมเงินนั่นเองนะจะเห็นได้ว่าอันเนี้ยราคาเต็มคือ6หยวนลด 45% เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 กว่าๆนะเพราะว่า ถ้า 50% เนี่ยมันก็คือ3หยวนอันนี้คือลดไปประมาณ 2.7 อ่ะเงินในกระเป๋าผมมีอยู่ 3.3 นะก็จัดไปเลย จะไปโป๊ะเรียบร้อยนะนี้ กดรับของ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมือนกับ แพ็คเติมเงินของหลายๆเกมคือเติมเนี่ยปุ๊บเติมครั้งเดียวแล้วก็วันที่2วันที่3เนี่ยมันก็จะเลือกอันอื่นได้ว่าเราจะเอาไหนเองนะก็อันนี้เป็น198หยวน198หยวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงอันนี้กินเข้าเนื้อแล้วเพราะว่าในกระเป๋าผมมีอยู่แค่80กว่าหยวนอันนี้เป็นเพิ่มอีก30กว่าบาทอ่ะไม่เติมแล้วกันเพราะว่าเล่นในโปรแกรมจำลองมันเติมลำบากอ่ะก็อันนี้วันที่2วันที่3ได้ชุดได้อะไรอ๋อวันที่ถ้าเป็นวันที่3ได้เลือกตัวละครนะอันนี้เจ๋งอยู่อ่ะแล้วก็ถ้าเป็นดาคิวันที่2ก็ได้เลือกวันที่3เนี่ยโอเคถือว่าเอาจริงผมคิดว่ามันเป็น starter ที่น่าจะดีใช้คำว่าดีแล้วกันอันนี้อ่ะก็ตัวเกมเนี่ยมันเป็น patch ภาษาไทยนะภาษาไทยถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พวก อีเวนต์กิจกรรมต่างๆในภาษาไทยเยอะแล้วก็อันนี้มันเป็นผู้เล่นนี่ของหลายๆเซิร์ฟก็จะเป็นภาษาจีนแต่ว่ารวมๆเนี่ยภาษาไทยผมคิดว่าน่าจะเกิน 50% อยู่นี้อ่ะก็แต่ว่าใครที่ไม่ชินภาษาไทยก็สามารถมากดตรง patch นี้แล้วก็เลือกภาษาได้เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษอันนี้ก็แล้วแต่นั่นเองนะแล้วก็ทางตัวเกมเนี่ยมีทางด้านของเวอร์ speed เพิ่มความเร็วอ่ะใครอยากได้คูณ5คูณ10คูณ1อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าส่วนตัวเอาสัก คูณ5ปกติแล้วกันสบายๆนี้อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวมาทำการเติมโค้ดก่อน วิธีการเติมโค้ดก็กดโปรไฟล์ปุ๊บแล้วก็กดตั้งค่ากดรูปเรนโงคุ1ครั้งอ่ะมันจะมีขึ้นให้ใส่โค้ดให้มาเดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะ มี1 2 3 4มีอยู่4โค้ด อ๋อมันมีโค้ดเขียนตรงนี้อยู่นี่หว่า โอ้อันนี้ต้องคัดทีละอันนะ ไม่มีอันไหนที่ต้องแก้ทีละตัวเลย เอาเราเมื่อกี้กดไวไปอย่างไว โป๊ะ อ่ะอันนี้มันใช้ไปแล้วแปลว่ากดใช้แล้วไม่หายต้องเลื่อนอันที่2เลย มา โอเคอันทางซ้ายนี่คือตั๋วนะได้อยู่1 2มันมีอยู่4โค้ดนะ อ่ะ4โค้ดก็ได้นิดหน่อย อ๋อแต่ส่วนมากก็ได้ตั๋วอยู่นะ อันสุดท้ายโป๊ะมีแค่4โค้ด โอเคมันปรับได้นะปรับเป็น60เฟรมได้โอเคนี่จัดไป60เฟรม น่าจะพอลื่นกว่าเดิมอยู่นี้อันนี้เขาปิดไปนะอันนี้โอเคมาแล้วก็ เมื่อกี้เรามีเติมแพ็คเติมเงินไปใช่ไหมก็ขออนุญาตซื้อนี้แล้วกัน80กว่าได้5อันเป็นของ VIP 1หน้านี้สบายๆชิวๆเมื่อกี้เติมครั้งแรกอันนี้จัดไปเรียบร้อยแล้วน่าจะ ได้ครบทุกอย่างแล้วแล้วก็เดี๋ยวมา อันนี้หินอันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรเอาไว้ก่อนอาวุธอันนี้เป็นเศษไว้ก่อนแล้วกันมาสุ่มตัวละครเดี๋ยวเราไปให้ดูตัวละครเต็มอีกทีแล้วกันอันนี้ขอสุ่มก่อน1ตัว ได้อะไร อินุสเกะอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะไม่แย่ไม่แย่เพราะว่าด้วยความที่ว่าเกมเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันลด 45% แล้วน่าจะเป็นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกของ x7game นะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ แจกของเนี่ยมันจะไม่เวอร์มากอันนี้ก็ถือว่าเล่นแบบชิวๆได้อยู่นี้อ่ะก็ตัวละครมันเอา อันนี้ออก เอ้ยเรงโงคุ tier สูงสุดเลยฮะ ผมคิดว่าเนซึโกะเนี่ยน่าจะอยู่ข้างหลัง แต่ว่าดูจากอันนี้แล้วมันเหมือนเป็นตัวละครสาย damage ทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวผมต้องขอดูข้อมูลก่อน อันนี้เป็นนักรบสายโจมตีถูกแล้วโจมตี อินุสเกะเป็นแท้งโอเค แล้วอินุสเกะยืนหน้าได้ ตัวอื่นก็ไว้อย่างเงี้ยแหละไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเริ่มอัพจากข้างล่างของเรงโงคุ ไปเวล20เนซึโกะอันนี้แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวอัพพวก SR ไปก่อนแล้วกันอ่ะประมาณนี้อย่างละเวล20อ่ะขอรับ quest แล้วก็ตัวละครในเกมเนี่ยมันอาจจะยังมีไม่เยอะมากอ่ะปัจจุบันเนี่ยมันจะมีประมาณนี้คือผมไปดูใน พวก คลังตัวละครแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมันผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะมาดูในตู้ปกติแล้วกัน ก็ ตัวละคร tier สูงสุดเนี่ยมันจะเป็น tier UR อ่ะอันนี้คือสามารถเปิดหาได้อยู่นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมี tier สูงกว่านี้หรือไม่ก็เป็นตัวละคร limited น่าจะมีอยู่นี่อ่ะก็อันนี้ tier เป็น UR อย่างเรงโงคุที่เราได้มาเนี่ยก็เป็น tier UR เช่นเดียวกันนะ แล้วก็โอกาสออกเนี่ยมันคือ 0.5% นั่นเองนะ ตัวละครจะมีประมาณนี้ มิสริเรงโงคุซาชิมิ เซสึทันจิโร่ คานาโอะ ผมไม่มันชื่อคานาโอะหรือคานาเอะสักอย่างประมาณเนี้ยอ่ะผมจำชื่อสองคนนี้ ค่อนข้างสลับกัน แล้วก็เอ็นมุกิทาโร่ เกโกดาคิเนซุโกะกิยู โอบาไนทันจิโร่ร่างปานตะวัน แล้วก็เป็นอินุสเกะอ่ะประมาณนี้ อันนี้เป็นสายโจมตีนะออกเป็นสายแท้งเหมือนกันโอเคแล้วก็ถ้าเป็น tier SR เนี่ยตัวละครจะมีประมาณนี้ถือว่ามีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ส่วน tier ต่ำกว่านี้คงไม่ต้องดูหรอกอ่ะเรามีตั๋วอยู่ 25 ใบมาลองจัดกันโป๊ะ ได้อะไร โหขอได้ SSR สักตัวหนึ่งนะ SSR ไป อ่ะโอเค SSR ในสโกได้เป็น support โอเคสนับสนุน heal โอเค น่าจะถือว่าเป็น support ตัวแรกของเรานะ เพราะว่าเป็น อันนี้ใช้ 5 ไม่มีอ่ะเดี๋ยวตีลองตีไปก่อนเผื่อได้ตัวละครเพิ่ม มา เดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมเพิ่ม มันใส่ อ๋อ ต้องไปปลดด่านหน้า โอเค นี่ได้ประมาณนี้ 3 4 เซนิสึเอาจริงผมคิดว่าเราเซนิสึออกได้เอาแค่ตัวละคร tier ประมาณนี้ก่อน อ่ะ เอาประมาณนี้ มาขอ up level แล้วก็เดี๋ยวเน้นไปทางด้านของเรงโงคุแล้วกัน เพราะเรงโงคุ tier สูงสุด น่าจะพอแบกได้อยู่อันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอ้ กดตี อย่างที่บอกนะมันจะเป็นเกมแนวไอดอลนะ อันนี้ขอกดเร่งความเร็วนี่ มันจะเห็นตัวละครตีอย่างนี้ในด่านปกติ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใน PVP อ่ะมันจะตีกันแบบนี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะตีกันแบบนี้แหละ ค่าพลังมันก็อิงตามปกติ ผมคิดว่ามันก็โอเคดีนะ มันอาจจะไม่จำเจกับแนว turn-based อะที่แบบผลัดกันตีคนละ turn คนละ turn อะ อย่างนี้ก็มา fight กันเลย แล้วก็เอาจริงมันก็อยู่ที่พลังตัวละครอยู่นี่แหละ แล้วก็การวางตำแหน่งเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างมีผลเหมือนกัน ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลมากกว่าเกมแนว turn-based นะ การวางตำแหน่ง แล้วก็เนซุโกะที่เรามีอยู่เนี่ย มันเป็นเนซุโกะร่างนี้นะ ตามเนื้อเรื่อง คือเป็นเนซุโกะตอนที่ น่าจะตอนแรกๆสุดเลยที่อยู่ในทุ่งน้ำแข็งเนี่ยตอนอยู่บ้านน่ะ ที่กิยูไปเจออะประมาณนั้น จะเห็นได้ว่าชุดมันเป็นสีขาวอยู่นะ เนี่ย อันนี้คือเนซุโกะตอนแรกสุดเลย ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าทำไมเนซุโกะมันเป็นสีนี้นะ แต่ว่าพอจากดูเนี่ยตีในเรื่องอะไรเนี่ยก็ถึงรู้นะ ถึงจำได้ว่ามันเป็นประมาณนี้ ตอนแรกที่ผมเห็นผมกะจะบ่นแล้วแหละว่าทำไมมันเป็นสีนี้วะไม่คุ้นตาเลย อ่ะเลเวล10เลือกทีมหมดใหม่เลือกทีม มันต้องมีอะไรแจกอีกดิ อัปเกรด รับรางวัล ชื่อของสิ พัฒนาคนในทีม3ครั้ง อ๋อนี่อุปกรณ์อยู่นี่ สวมใส่ทีเดียวแล้วก็มันให้อัปเกรด อ๋อ35 40โอเคอัปเกรด อ่ะเราเอาแค่นี้พอ คิดว่าทำตาม quest เรื่อยๆก็น่าจะปลด เสร็จสิ้น2กว่า 2-2มั้งเมื่อกี้ไม่แน่ใจ อ่ะ ก็ถือว่าดูเพลินดีนะ ถือว่าดูเพลินดีอันนี้ ผมว่าเนซุโกะผมมันก็น่าจะเก่งนะทำไมมันตีเขาไม่ค่อยเข้าเลย อ่ะเมื่อกี้เหมือนจะมีจดหมายอ่ะกดไปก่อน ไอ้ได้เศษตัวละคร เมื่อกี้มันให้เล่นถึง 2-2 อ่ะเดี๋ยวลอง 2-2 ไว้ก่อน เอาจริงเสียดายตรงที่ว่ามันไม่ได้แจกเวอร์นะแต่ว่าเอาจริงมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะบางคนเนี่ยเขาอยากเล่นแบบว่าเล่นแบบชิลๆไม่ต้องเติมอะไรอย่างเงี้ยแบบขอของเวอร์ๆเล่นขั้นเวลานะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะที่แบบ ที่นานๆเราจะเจอแนวนี้ที่แบบว่าไม่ได้แจกของเวอร์แล้วแบบให้เรามาเล่นกันเองนะอันนี้ถือว่าได้อยู่แล้วก็เกมมันก็แปลกจากอันอื่นแปลกจากแนวที่เราเล่นกันประจำในช่องอยู่แล้วนะก็ถือว่าโอเค รับได้นี้ ไม่เป็นไรจะให้เขาแบบเวอร์ชันลด99%ทุกเกมมันก็เวอร์เกินไปเนาะให้เขามีกำไรบ้างของบริษัทนะ <laughs> ให้เขามีกำไรบ้างของบริษัทนะแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบเติมเวอร์อะไรขนาดนั้นนะเอาแค่แบบที่ไหวหรือไม่ก็เอาจริงเล่นสายฟรียังได้เลยนะ เล่นสายฟรีสายขยันไปอ่ะได้ชิวๆผมว่า อ่ะตีไปอันนี้เป็นบอสนะ โอเค ตีต่อเวล13เสร็จเนื้อเรื่อง อันนี้น่าเป็นหอคอยโอเค มาแต่ว่าตอนรูปภาพตอนหน้าจอโหลดอะสวยนะ ผมชอบอันที่มันเป็นรูปของมูจิโร่แล้วก็ข้างๆเป็นเนื้อเรื่องอะ เป็นเนื้อเรื่องของมุยอะ เวล20หรือ VP 2โอเค ผมชอบอันนั้นอะมันดูดีอะ นี่ขอกดข้ามก่อนแล้วกัน อ๋ออันนี้เลือกตัวละคร อ๋ออันนี้เป็นของยายบะปกติ อ่ะจูชิโร่ชื่ออะไรจูชิโร่หรืออะไรอย่างประมาณนี้ มันจะเป็น SR การันตี1ตัวเอสเกะตัวเดิมไม่เอา อันนี้ตอนเวอร์ชันไหนวะเนี่ยเสื้อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย อ๋อมันคือเวอร์ชันปกติแหละแต่ว่าแค่ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมปกติเสื้อในมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะคือผมชินไอ้ร่างที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อ่ะอันนี้ผมคิดว่า sup tank เอาขวาดีกว่า เอา damage มาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง อันนี้มาเปิดเพิ่มแล้วก็รออัพตอนเลเวลหน้าเนสโก มันมีโอกาสที่ออก2ตัวนะแต่ว่าดวงน้อย แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีโอกาสออก UR หรือเปล่า โอบิโตะ ชื่ออะไรนะน่าชื่อโอบิโตะไหม อ่ะ กด อันนี้อ๋อนี่รายวันโอเคให้มาก่อน มาเดี๋ยวขอจัดทีมเพิ่มใส่เข้าไป อันนี้ damage นะมันแทงที่จริงมันเอาเสื้อคลุมมาใส่ก็ได้นะใส่อย่างนี้มันไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยฮะ ไม่ค่อยชินลูกตาเท่าไหร่นะ โป๊ะ โป๊ะ37อ๋อของอัพไม่พอโอเค ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ อ่ะใส่เข้าไป โอเคมาเดี๋ยวลองอีกสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้ อุปกรณ์ แล้วก็ผมจำได้ว่ามันใช้เพชรในการสุ่มได้นะแต่ว่ามันต้องใช้เยอะหน่อย สิทธิประโยชน์ อันนี้ยังไม่เติมลำดับการต่อสู้ อันนี้ยังไม่ได้ เพชรฟรี เพชรฟรี quest ได้25เศษ ในกระเป๋า อันนี้มีอยู่5อันอันนี้ได้อยู่ อ๋อต้องใช้50อันนี้ใช้40ก็เกลืออยู่ดีนะไม่ใช่อันที่ดีอะไรขนาดนั้น อ่ะเรามีอยู่6อ่ะได้เลยได้เลยอ่ะมาเดี๋ยวมาส่งท้ายกันด้วย10โลที่เหลืออยู่ จัดไป ไอ้เรมูราตะมาแล้วก็ที่เหลือนี่เกลือแบบเกลือยับเลยนะอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆของทางเกมมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะจริงภาพก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้แบบอลังการเวอร์เหมือนพวกนารูโตะเนาะที่แบบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรขนาดนั้นนะมันก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคในเกมของมันเองแล้วกันประมาณนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถ่ายไม่ได้ส่วนใครบ้างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจเรื่องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแบบครับผม